สวัสดีค่ะ ซามิ้นนะคะ ก็จะถือเป็นเรื่องงามยามดีนะคะ ในการที่จะมาอัดคลิปวิดีโอเป็นคลิปแรกของเรา เพราะว่าเราเนี่ยมีโอกาสได้ไปเที่ยวภูเก็ตครั้งแรก โดยการเดินทางโดยเครื่องบินครั้งแรกด้วย จริงๆแล้วเราไปเที่ยวตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าคลิปเนี่ยยังไม่ได้ลง เพราะว่าลงช้านิดนึง เพราะเราอยากจะมาอัดเพิ่มในจุดที่เป็นการแนะนำในการขึ้นเครื่องครั้งแรก แล้วก็การเดินทางไปภูเก็ตครั้งแรกให้กับคนที่ยังไม่เคยไป แล้วก็เพิ่งจะมีประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกับเรานะคะ ช่วงโควิดที่ผ่านมาใช่ไหม มันทำให้เราอ่ะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เพราะว่าเออมีการเริ่มเปิดให้ไปเที่ยวแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีการจัดโปรโมชั่นของสถานที่พัก รวมถึงร้านอาหาร แล้วก็รวมถึงที่สำคัญเลยคือตั๋วเครื่องบินถูกมาก ถูกถูกถูกมากอะไรเงี้ย เราก็เลยถือโอกาสตรงเนี้ยในการที่จะแบบเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดโดยเครื่องบินครั้งแรก ก็ต้องมาศึกษาเอง ศึกษาหลายอย่างมาก แล้วก็ครั้งแรกก็จะตื่นเต้นมากว่า เฮ้ย เราจะไปทันไหม เราจะจองถูกไหม ขึ้นเครื่องที่ไหน ทำอะไร ยังไงบ้าง อย่างเงี้ย ตอนแรกมันจะกังวลมากๆเลย ก็ได้ไปถามเพื่อน เพื่อนก็แนะนำสายการบินสายการบินนึงว่า เออ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะ ลดเยอะมาก ก็เลยอยากให้ลองอ่ะไปจองในเว็บไซต์ของการสายการบินนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไร คือเหมือนแบบว่า คืออาจจะเป็นเพราะเราจองไม่เป็นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือเข้าไปจองในเว็บแล้ว แต่ว่ามันทำแบบดำเนินการสุดท้ายไม่สำเร็จ ก็เลยแบบว่า โอเค ลองไปศึกษา เปิดคลิป หรือว่าไม่ก็ไปดูในแบบพันทิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบว่าตอนที่เดินทางโดยสายการบินเนี้ยไปจองยังไง ก็มีคนแนะนำเหมือนประมาณว่าลองไปจองในแอปพลิเคชัน Traveloka อันนี้ไม่ tie-in ใช่ไหม <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆถ้าจองในเนี้ยมันจะไม่เหมือนแบบไม่บวกเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะเหมือนว่าตอนที่ไปจองในเว็บคือราคาสุทธิอ่ะสองในเว็บไซต์ของสายการบินกับในแอปพลิเคชันเนี่ยมันต่างกัน แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบอ่ะโอเค ก็ลองทำดูถ้าทำได้ก็ก็ถือว่าโชคดี เพราะว่าเราทำในในเว็บไซต์ของเขาไม่ได้ โอเคมันสำเร็จ แต่ว่าตอนที่เราจองไปเนี่ย คือเราไม่ได้จองโหลดกระเป๋านะ เพราะว่าคิดว่าเออเกิดการเดินทางครั้งแรกอยากจะลองไปแบบชิลๆก่อนไม่เอาของไปเยอะเผื่อแบบว่าสมมติว่าถ้าตกเครื่อง เออ มันจะได้ไม่ต้องแบบว่าแบกของกลับเยอะ get feel ไหมทุกคน เออ เราก็เลยว่าโอเค ไม่โหลดกระเป๋า คิดว่าอะเอาไปแค่คนละใบพอจบง่ายๆ เล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องแบบอะไรเยอะ สมมติถ้าแบบตกเครื่องก็แบกเป้กลับบ้านจบ เราไปกับสายการบินเวียดเจ็ต เวียดเจ็ต แอร์ เราพูดสายการบินนี้ไม่ถูกสักทีอะทำไงดี เออ เอาเป็นว่าสายการบินนี้แหละ แล้วซึ่งที่ขึ้นเครื่องที่กรุงเทพเนี่ยอยู่ที่สุวรรณภูมิ วิธีการไปสุวรรณภูมิก็มีหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์หรือว่าไป Airport Link Airport Link ก็อาจจะสะดวกหน่อยค่ะ มันแบบตรงเข้าไปแล้วก็แบบอยู่ใต้ อยู่ใต้สนามบินเลย คือเราเดินทางง่ายมาก แต่ว่า จุดเริ่มต้นที่เราเดินทางเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลมากก็เลยเลือกที่จะนั่งแท็กซี่ไป หรือว่าถ้าใครสะดวกจะเอารถของตัวเองไปจอดก็มีที่ให้จอดรถนะคะที่สนามบิน แต่ว่าเรื่องค่าบริการหรืออะไรอย่างนี้เราเราไม่รู้เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกเนาะเออเอาเป็นว่าครั้งแรกเราก็แบบเอาชัวร์ๆแล้วกันเอาแบบรถสาธารณะดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่จะเป็นแท็กซี่ไปค่ะก็พอไปถึงนะทุกคนก็ช่วงนี้มันเป็นช่วง New normal ก็แนะนำให้ทุกคนใส่หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็พวกพกแอลกอฮอล์เจลอะไรเงี้ยก็ควรจะพกไปด้วยแล้วก็ยังมีแบบว่าโหลดแอปนะคะมันจะเป็นแอปชื่อว่า เอ โอ ที Airport นะคะก็คือให้ทุกคนโหลดแอปพลิเคชันนี้ไปก่อนเพราะว่าไปถึงสนามบินแล้วเราก็จะต้องแบบว่าเหมือนกรอกข้อมูลเพื่อที่จะติดตามเฝ้าระวังโควิดอยู่นะคะตอนช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบดูแลตัวเองด้วยตอนแรกจริงๆแล้วเราไม่ตั้งใจจะไปภูเก็ตนะจริงๆเราตั้งใจไปสมุยคือวันที่เราจะไปอ่ะสายการบินมันเต็มเออก็คือก็เลยว่าอ่ะมันเต็มแล้วเพราะเราคิดช้ามากด้วยความที่แบบเป็นการเดินทางโดยเครื่องบินครั้งแรกก็เลยอ่ะเปลี่ยนไปเป็นภูเก็ตแล้วพอเราแบบเปลี่ยนไปเป็นภูเก็ตแบบกระทันหันช่วงนั้นใช่ไหมตอนแรกก็ดูที่พักที่เที่ยวสมุยเรียบร้อยแล้วมันก็เลยทำให้เราต้องเปลี่ยนที่พักจากสมุยเป็นภูเก็ตด้วยสถานที่ที่เราไปดูหรือแบบไปไป search ในแบบ Google หรือดูตามแบบคลิปวิดีโอหรือ vlog ของแบบหลายๆคนที่ทำ vlog มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เต็มเราก็เลยแบบว่าโอเคเอาที่ไหนก็ได้ละกันถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกไปที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปพักที่เมธาดีรีสอร์ทแอนด์วิพูวิลล่าคือจะบอกว่าที่นี่ดีมากอยู่ดีมากดีจนแบบไม่รู้จะพูดยังไงคือแบบยังไงดีอะ คือเหมือนแบบว่าตอนที่เราเข้าไปอะโอเคปกติที่พักก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากก็คือแบบว่าโอเคมีไม่กี่ตึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไม่กี่ห้องก็จะมีสระว่ายน้ำมีเป็นแบบพูลวิลล่ามีแบบเป็นห้องติดติดสระว่ายน้ำแต่ที่เราจองเราจองไปเป็นชั้นสองคือการบริการดีแบบดีมากๆดีจนเรารู้สึกแบบว่าคือเราไปอ่ะจะบอกว่าเขาบริการเราเหมือนแบบว่าเราเป็นคนในครอบครัวเขาเลยนะว่าเฮ้ยทำไมรู้สึกอบอุ่นจังเลยเวลาไปที่ไปพักที่นี่แบบเฮ้ยรู้สึกอบอุ่นมากคือเขาบริการเราดีมากและให้ความอบอุ่นกับเรามากคือแบบถามไถ่อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นกันเองมากแนะนำด้วยว่าเออมีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นที่นี่อย่างงู้นอย่างงี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยคือดีมากทุกคนดีมากคือประทับใจที่พักมากคือถ้าใครไปนะแล้วแบบเออไม่รู้จะพักที่ไหนจริงๆก็ เอาง่ายๆชิลๆอย่างเงี้ยก็แนะนำที่นี่เมธาดีรีสอร์ทนะคะถ้าใครขับรถเป็นแนะนำว่าให้เช่ารถนะเออเพราะว่ามันมันสะดวกในการเดินทางเพราะที่ท่องเที่ยวมันเยอะมากแล้วเรารู้สึกว่า จากสนามบินไปที่พักส่วนใหญ่แล้วที่พักที่ทุกคนจองก็น่าจะแบบอยู่ติดทะเลใช่ไหมคะแต่ว่าสนามบินกับทะเลแบบรอบๆภูเก็ตเนี่ยมันก็ไกลกันมากสนามบินไปที่พักเราได้เดินทางเที่ยวด้วยคิดว่ามันคุ้มกว่าแบบไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องอะไรด้วยก็อยากจะเตือนทุกคนเตือนจริงๆนะทุกคนแบบว่าถ้าจะไปเที่ยวอะวางแผนดีๆคือเราจองตั๋วก่อนหน้านี้ก็จริงแต่ว่าเราก็ยังแบบไม่ได้จองรถสักทีเราคิดว่าเออคงทันแหละเคยถามเพื่อนที่แบบไปจองรถไปเที่ยวภูเก็ตเขาบอกเออก็อาทิตย์หนึ่งก็จองทันนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอเคชะล่าใจชะล่าใจจนแบบสุดท้ายแบบ สามสี่ วันก่อนเดินทางอะ เราก็ไปจองตามเว็บไซต์ตามว่าแบบพวกเว็บไซต์ต่างๆอ่ะคือเต็มเต็มแบบเลยนึกถึงแบบว่าช่วงรับปริญญาเราอ่ะเคยเหมือนไปโพสต์หาช่างถ่ายรูปใช่ไหมคะงานรับปริญญาอะไรเงี้ยเลยคิดว่าเออมันน่าจะมีกลุ่มที่แบบว่าหารถเที่ยวภูเก็ตอะไรเงี้ยเราก็เลยไปไป search ใน Facebook แล้วปรากฏว่าก็เจอก็เลยไปแบบว่าโพสต์ค้างไว้ว่าแบบหารถเที่ยวภูเก็ตวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้เอ่อรับที่สนามบินกี่โมงคืนวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปโพสต์แล้วปรากฏว่าก็มีคนทักเรามาแบบในในแชท Facebook ใช่ไหมเยอะมากให้เราได้เลือกแล้วก็กลายเป็นว่าเออจากที่เราต้องแบบโหเครียดมากว่าแบบเว็บไซต์แต่ละเว็บเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่ามีคนแบบว่ามาแนะนำเราเยอะมากแล้วแล้วก็โชคดีมากๆอีกอย่างนึงก็คือว่า เหมือนมีพี่ที่เรียนที่เดียวกับเราแล้วเขาแบบจบไปแล้วแล้วเขาก็ไปทำงานที่บ้านเขาก็คืออยู่ภูเก็ตแล้วเขาก็ทำแบบเกี่ยวกับว่าบริษัทในการให้รถเช่าเที่ยวภูเก็ตแล้วพี่เขาก็ทักมาในแชท Facebook เขาก็ให้ความเป็นกันเองกับเรามากแบบบริการเราดีมากแล้วก็แบบเออถามสารทุกข์สุขดิบกลายเป็นเหมือนพี่น้องคุยกันแล้วก็เหมือนว่าโอเคได้รถมาก็แบบก็ขอบคุณคุณพี่มากๆค่ะที่คือพอไปถึงสนามบินเนี่ยพี่เขาก็จะเอารถมาจอดให้เราใช่ไหมคะแล้วเราก็เดินไปอาจจะเซ็นเอกสารแบบรับรองนิดหน่อยว่าโอเคคุณรับรถคันนี้ไปนะตรวจเช็ครอบๆก่อนแนะนำให้ทุกคนตรวจเช็ครอบๆก่อนนะคะว่าแบบว่ารอบๆมีรอยไหมแล้วก็แบบภายในเป็นยังไงถ้ามีอะไรก็ถ่ายไว้แล้วก็แจ้งพี่เขาก่อนเลยแต่คือของเราเนี่ยมันไม่มีรอยอะไรคือแบบเป็นรถใหม่เลยอ่ะเออคือดีดีมากเออรถสวยมากด้วย <laughs> และส่วนการคืนรถก็คือคืนตามนัดค่ะแล้วก็ตามเวลาที่เราคุยกันไว้ก็ไม่ได้ยากอะไรในการเช่ารถพูดมาเยอะมากเกริ่นมาเยอะมากก็ฝากเนื้อฝากตัวกับการทำคลิปวิดีโอครั้งแรกของเราด้วยนะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าภูเก็ต เป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยจ้า
คือเรามาถึงสุวรรณภูมิแล้วก็รอบนี้ก็จะนั่งกับสายการบิน เวียดเจ็ต ไม่รู้พูดถูกไหม <laughs> มันก็จะอยู่ตรงโซน D กับ E ตรงข้างในนู้นแต่ว่าตอนนี้เราอ่ะไม่ได้โหลดกระเป๋าก็เลยมาจองผ่าน ตู้ได้ซึ่งมันง่ายมาก ก็คือใครที่ไม่โหลดกระเป๋าก็คือแนะนำว่าเดินมาตรงตู้สีฟ้าๆตรงนี้ ไม่ต้องรอไปโหลดกระเป๋า ตรงนู้นเห็นไหมที่มุมขวา ตรงนี้ มองง่ายมากคืออยู่แถวๆตรงยักษ์นะคะ อืม แต่ตอนนี้คือแบบสนามบินโล่งมาก มากแบบมากมาก
Can't escape.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
บังหน้ากูเต็มเต็ม สวัสดีค่ะ
ครับผม
วันนี้เราจะไปไหน เราจะไปใครมาเก็ต
แต่
ภูเก็ต
ถูกต้องครับผม
ก็วันนี้ก็จะเป็นการจัดทริปเป็นเขาเรียกว่าอะไร การบินครั้งแรก แล้วก็ไปภูเก็ตครั้งแรกของเราด้วย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นู่นมีอะไรบ้าง แต่ว่านี่ก็เป็น
อืม
New normal เนาะ มันก็จะต้องใส่แมส อาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แล้วก็คนน้อยมาก
กลับได้ปะกลับได้ปะ
โอเค ถึงภูเก็ตแล้วจ้า อาหารที่เราสั่งมาก็จะมีข้าวผัดสับปะรด มีหมูฮ้อง มีใบเหลียงผัดไข่ แล้วก็อันนี้คือยำสามกรอบใช่ไหมอืมก็ประมาณนี้สำหรับมื้อแรกที่ภูเก็ตนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ไหนอ่ะยังไม่รู้เลยอยู่ที่ไหน
อันนี้เขาเรียกว่า ก็คือในเมืองภูเก็ตนี่แหละ แล้วเมื่อกี้ก็คือเราไปกินข้าวที่ร้านตู้กับข้าวมา ก็อร่อยนะ ราคาก็ไม่แรง ตอนนี้ก็คือจะหาร้านเรื่อยเปื่อย นี่ ที่เขาว่าสวยๆ <laughs> กับการที่เราเดินขึ้นมา
นี่ดูถ่ายดูโอ้ไม่เห็นละ
ทางก็คือไกลมาก
ดูอะไร
มา สำหรับแหลมพรหมเทพวันนี้ รีวิวหน่อยสิคะ
มาไม่ทันอ่ะไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็น <laughs> แล้วคนก็เยอะมาก
มืดตึ๊บ แต่คนเยอะอ่าคนเยอะ แต่ไม่เห็นอะไรเลย
แต่คิดว่าคือถ้าใครสะดวกมาก็มา ใครไม่สะดวกมาก็ไม่เป็นไร
เตรียมร่างกายเตรียมขาอันแข็งแรงของคุณไว้
ใช่
ที่จะก้าวขึ้นมาที่นี่
เออ คือตอนแรกคิดว่าแหลมมันจะแบบเป็นทางเนินลงไป แต่คืนนี้คือต้องขึ้นเขามาสูงมาก
อืม
ไป ดูอย่างอื่นดีกว่า
ดูวิวไง
สำหรับทริปนี้ เฮ้
อืม
กลับแล้วจ้า ถึงสุวรรณภูมิแล้วค่ะ ก็ ไม่มีอะไรมาก
ครับ
บ๊ายบาย
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับคลิปวิดีโอครั้งแรกของเรา ก็จะเป็นคลิปแบบเล็กๆน้อยๆสั้นๆง่ายๆที่แบบเอออาจจะเป็นมือใหม่ในการทำ YouTube นะทุกคนก็เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำแนะนำหรือคำติชมอะไรก็พิมพ์บอกคอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วก็ถ้ายังไงถ้ามีโอกาสไงเดี๋ยวจะมาทำคลิปอื่นๆให้ดูกันอีกนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย